ครับก็สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรากลับมาพบกันต่อนะครับในส่วนของวิชาภูมิศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับในคราวที่แล้วเราพูดถึงลักษณะภูมิอากาศในทวีปอเมริกาเหนือไปนะครับในรอบนี้เรามาพูดถึงภูมิอากาศและพืชพรรณคือภูมิอากาศที่มีผลต่อพืชพรรณธรรมชาติในทวีปอเมริกาเหนือนะครับเขตแรกที่เราจะพูดถึงคือภูมิประเทศหรือภูมิอากาศที่ เป็นป่าดิบชื้นนะครับก็จะพบบริเวณชายฝั่งตะวันออกของอเมริกากลางและก็บางส่วนของหมู่เกาะเวสต์อินดีสลักษณะอากาศนะครับที่พบก็คือฝนตกชุกอุณหภูมิสูงมีลักษณะแบบป่าดิบชื้นคล้ายๆกับภาคใต้แล้วก็ประเทศมาเลอินโดในบ้านเรานะครับอันที่สองคือทุ่งหญ้าสะวันนาจะพบบริเวณตอนใต้ของมลรัฐฟลอริดาบริเวณคาบสมุทรยูคาตันเลียบเลาะชายฝั่งตะวันตกของอเมริกากลางแล้วก็บางส่วนของหมู่เกาะเวสต์อินดีสลักษณะของอากาศลักษณะที่พบนะครับก็คือฝนตกปานกลางมีฤดูแล้งสลับกับฤดูฝนอย่างละครึ่งปีคล้ายๆกับที่ทวีปแอฟริกานะครับคือลักษณะแบบทุ่งหญ้าสะวันนานะครับมันจะพบความแตกต่างของฤดูฝนกับฤดูแล้งอย่างชัดเจนพืชพันธุ์ธรรมชาติพบก็เป็นทุ่งหญ้าสะวันนาเป็นทุ่งหญ้าแห้งๆมีสิงโตวิ่งมีม้าลายลักษณะแบบนั้นแต่แค่ว่าอเมริกาอาจจะไม่ได้มีม้าลายหรือมีสิงโตเหมือนแอฟริกาเท่านั้นนั่นเองนะครับถัดมาลักษณะที่สามคือกึ่งแห้งแล้งจะพบได้บริเวณแอลเบอร์นะครับมลรัฐเอลเบอร์ลงมาตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาบริเวณมลรัฐมอนแทนาไวโอมิงยูทาห์โคโลราโดและก็เท็กซัสนะครับจนถึงตอนบนของประเทศเม็กซิโก ลักษณะนะครับที่สำคัญที่จะพบก็คือฝนตกน้อยและอากาศค่อนข้างแล้งนะลักษณะก็เป็นแบบทุ่งหญ้าสเตปคล้ายๆที่ทวีปยุโรปในบริเวณยุโรปตะวันออกนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเขตแห้งแล้งนะครับภูมิอากาศแห้งแล้งก็จะพบบริเวณตอนใต้ของมลรัฐแคลิฟอร์เนียเนวาดาบางส่วนลงไปถึงบริเวณรัฐนิวเม็กซิโกเท็กซัสนะครับแล้วก็บริเวณแถบที่ราบสูงเม็กซิโกนะครับคาบสมุทรแคลิฟอร์เนียแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีทะเลทรายที่สำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายโมฮาเว ทะเลทรายเกรทเบซินนะครับทะเลทรายเนวาดาทะเลทรายโซโนรานะครับบริเวณลักษณะที่พบก็คือฝนตกน้อยแห้งแล้งจัดนะครับพืชพันธุ์ที่พบก็จะเป็นพืชในเขตทะเลทรายเลยไม่ว่าจะเป็นกระบองเพชรแล้วก็ต้องเป็นพืชที่ทนต่อความแล้งได้ดีคือมันต้องกักเก็บ ความชุ่มชื้นในตัวมันเองให้ดีนะครับเหมือนกระบองเพชรที่เราแทบจะไม่เห็นใบมันเลยแต่เห็นหนามนะครับถัดมาจะเป็นเขตอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนในทวีปอเมริกาเหนือนะครับก็คล้ายๆกับยุโรปนะครับโดยบริเวณตอนกลางของรัฐแคลิฟอร์เนียเอาง่ายๆว่าเขตอากาศนี้จะอยู่ละติจูดระนาบเดียวกับของยุโรปนั่นเอง ในช่วงลักษณะอากาศที่สำคัญคืออากาศร้อนและฤดูหนาวมีฝนตกจำไว้นะครับพืชพันธุ์ก็คล้ายๆกับยุโรปก็คือปลูกพวกพืชรสเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นส้มมะกอกองุ่นมะเดื่อนะครับไม่ใช่มะเดื่อ ไม่ใช่มะเดื่อแบบแบบบ้านเรานะคล้ายๆนะครับเป็นมะเดื่อทางตะวันตกเขานะครับหก ในส่วนของภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตกนะครับ ลักษณะบริเวณที่พบนี้ก็คือตอนเหนือของมลรัฐแคลิฟอร์เนียขึ้นไปจนถึงมลรัฐบริติชโคลัมเบียนะครับ ลักษณะก็คือฝนตกชุกตลอดปี ฤดูร้อนค่อนข้างเย็น ฤดูหนาวอากาศอบอุ่น ป่าไม้จะพบนะครับ ก็เป็นป่าไม้ผลัดใบผสมป่าสนนะครับ แปลว่าตัวนี้มันอยู่ละติจูดสูงนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพของทะเลทรายเกรทเบนซินนะครับ ไม่ใช่เบนซินนะ เบนซินที่สหรัฐอเมริกานี่คือลักษณะของ ที่เราจะพบในเขตอากาศแบบนี้นะครับ ภาพที่สองนะครับ ก็จะเป็นทะเลทรายโซนาร่าในประเทศเม็กซิโกนะครับ เราแทบจะไม่เห็นต้นไม้ยืนต้นเลยนะ เรียนเห็นเต็มที่ก็กระบองเพชรและไม้พุ่มขนาดเล็ก นะครับ ถัดมาในส่วนของเขตอากาศที่เจ็ดภูมิอากาศแบบที่เจ็ดก็คือภูมิอากาศอบอุ่นชื้นนะครับ จะพบบริเวณทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา อากาศค่อนข้างร้อน ฤดูหนาวอากาศอบอุ่น แล้วก็มีฝนตกตลอดปี แต่จะตกมากในฤดูร้อนนะครับ พืชพันธุ์ที่พบก็จะเป็นป่าโป่ง แล้วก็ทุ่งหญ้าใบยาวเป็นบริเวณกว้าง ถัดมาบริเวณแบบภาคพื้นทวีปนะครับ ก็ตอนใต้ของแคนาดาลงมาจนถึงตอนเหนือของสหรัฐอเมริกาเข้ามาถึงบริเวณทะเลสาบทั้งห้าไม่ว่าจะเป็นอูรอนฮิลิแกนอะไรนะครับ ที่เราเรียนกันไปนะครับ ลักษณะอากาศก็จะมีอากาศร้อน มีฝนตก ฤดูหนาวก็อากาศหนาวจัด นะครับ ถัดมาป่าไม้ที่พบก็จะเป็นป่าไม้ผลัดใบและป่าไม้ไม่ผลัดใบนะครับ ที่มีใบเรียวแหลมนะครับ เพราะมันคือมันก็ยังได้รับอิทธิพลจากความหนาวเย็นนะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นกระแสน้ำหรือด้วยความที่เป็นเขตละติจูดสูงนะครับ เก้า ถัดมาคือเขตไทก้าหรือกึ่งขั้วโลกนะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่จะอยู่มลรัฐ阿拉สกาของอเมริกา ซึ่งอเมริกาซื้อมลรัฐนี้ต่อจากโซเวียตในอดีตนะครับ รวมถึงบริเวณชายฝั่งตะวันตกจนถึงตอนออกของแคนาดา สภาพอากาศที่จะพบนะครับ ก็อากาศหนาวเย็นจัดเป็นระยะเวลานาน ฤดูร้อนมีเพียงแค่ระยะสั้นๆนะครับ อุณหภูมิในเดือนที่ร้อนที่สุดนะนักเรียนไม่เกิน สิบ องศา ลักษณะของพืชพันธุ์ที่พบก็จะเป็นป่าสนนะครับ นี่เป็นภาพของดินแดนยูคอนในประเทศแคนาดาบริเวณภูมิอากาศแบบไทกายังไม่หนาวมากนะครับ ไทกาเนี่ยต้องเป็นลักษณะของทุนด้าหรือพืชน้ำแข็งเลยนะครับ ถัดมา ลักษณะอากาศถัดมาคือทุนด้าหรือขั้วโลกจะอยู่ตอนบนสุดของ阿拉สกาตอนบนสุดของแคนาดา และก็บริเวณชายฝั่งเกาะกรีนแลนด์นะครับฤดูหนาวหนาวจัดนะหนาวเป็นระยะเวลานานไม่ใช่หนาวธรรมดาหนาวนานด้วยหนาวจัดด้วยนะครับอุณหภูมิเดือนที่ร้อนที่สุดเนี่ยไม่เกินศูนย์ถึงสิบองศา พืชที่พบก็เป็นพวกมอสและไลแคนแล้วก็ตะไคร่น้ำถัดมาแบบพืชน้ำแข็งนะครับอยู่ตอนในของเกาะกรีนแลนด์เลยอันนี้หนาวกว่าแน่นอนเพราะกรีนแลนด์สูงกว่านะครับอากาศหนาวจัดตลอดปีอุณหภูมิเนี่ยไม่มีเดือนใดเลยนะครับในทั้งปีสิบสองเดือนนี้จะเกินศูนย์องศานะครับแล้วก็ไม่มีพืชพันธุ์ธรรมชาติอะไรที่สามารถอาศัยหรือเจริญเติบโตในดินแดนแถบนี้ได้โดยเฉพาะตอนในของเกาะกรีนแลนด์นะครับถัดมาเขตอากาศแบบที่สูงนะคือจำไว้เลยว่าไม่ว่านักเรียนจะเรียนภูมิศาสตร์ของระดับชั้นไหนเขตภูมิอากาศแบบที่สูงเป็นเพราะความสูงนะครับชั้นบรรยากาศที่อยู่อุณหภูมิจะลดลงตามความสูงและพืชพันธุ์ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามความสูง ตามอากาศหรือความเย็นที่ลดลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมืองเมืองหนึ่งในเกาะกรีนแลนด์นะครับนะเห็นไหมครับมีแต่ทุ่งน้ำแข็งนะครับ ถัดมาในเรื่องถัดไปที่เราจะเรียนกันในคราวหน้าในส่วนของลักษณะทรัพยากรธรรมชาติของทวีปอเมริกาเหนือเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรา จบเพียงเท่านี้แล้วตอนถัดไปเราขึ้นในเรื่องของลักษณะทรัพยากรธรรมชาตินะครับ